อย่า โอ้เฮ้ยโอเคเข้าได้เข้าได้เข้าได้ ยังรอดยังรอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องเมียดีจีนะครับวันนี้นะครับผมก็พา Steam นะครับคันแรกที่ผมซื้อนะฮะไม่ใช่คันสไปเดอร์แมนนะครับคันแรกที่ผมซื้อจะเป็น3ล้อแล้วเห็นไหมนี่ครบ3ล้อนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาขนพ่วงที่น่าจะยักษ์ที่สุดนะฮะแต่ว่าไม่ได้หนักที่สุดแต่เป็นพ่วงที่ใหญ่ที่สุดจริงๆนะครับ นะเราจะมียาวสุดก็คือกังหันลมนะฮะแล้วก็หนักสุดก็เป็นรถไฟนะฮะแต่นี่คือพ่วงที่ใหญ่ที่สุดครับก็คือ พ่วงไซโล ไอ้พวกนี้ลอดสะพานลอยไม่ได้นะทุกคนจริงๆบางด่านมันจะไปบักติดสะพานลอยนะครับส่วนผมจะกลัวว่ามันจะติด ถ้ำไหมนะครับนะไปเดี๋ยวเราไปขนกันเลย นี่พ่วงกระแดงรถกระแดงแม่มันช่างถูกทะโลกันจริงๆครับเราไปกันเลยนะครับตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะไป เดี๋ยวเพื่อประเพณีนะครับเราต้องลงอีกล้อหนึ่งครับเพื่อเสริมน้ำหนักนะฮะ ให้ครบ3ล้อเลย โอเคไป เฮ้ยจะรอดมันรอดได้ไหมเนี่ย รอดได้นะโอเครอดได้ครับไปไปไป เดี๋ยวปตีวงครับ ตีวงกว้างหน่อยนะรถเนี้ย โอเคพ้นนะฮะทุกล้อมันเลี้ยวได้ครับ โอ้โหเสียวจริงวงนี้เฮ้ยมันจะพ้นป้ายไหมเนี่ย พ้นป้ายไหมพ้นป้ายไหมพ้นป้ายไหม พ้นนะโอเคพ้นแต่ถ้ำปัญหาคือถ้ำครับมันจะพ้นไหมนะฮะ แค่นั้นแหละ โค้งอะรอดอยู่แล้วเพราะพวกนี้ผมก็พาเข้าโค้งหลายรอบแล้ว นะฮะเมื่อก่อนก็ขน ไอ้พวก รถขุดอะพวกเนี้ย เดี๋ยวจะพาเข้าอุโมงค์กันเลย <laughs> โอ้โห ต้องมาขับ first person อะไม่ไหวเสียว มันจะเข้าอุโมงค์ได้ไหมทุกคนมาดูกัน มันจะเข้าได้ไหม มันอย่าติดอุโมงค์นะ ร้องนะ อย่าติดอุโมงค์นะ อย่าโอ้เฮ้ยโอเคเข้าได้เข้าได้เข้าได้ ยังรอดยังรอด <laughs> แล้วมันเข้าอุโมงค์ไอ้ยะ นึกว่าติดอุโมงค์นี่มันติดเกือบติดเพดานเลยทุกคนดูโอ้ Jesus ไปขับต่อเลย ไอ้ยาของจริงครับทุกคนถ้าเราไปเส้นล่างนี่จบเลยนะ อ๋อนี่คือครั้งแรกนะครับที่ขนในนี้เหมือนกันนะเมื่อก่อนหายากมากพวกนี้ สมัยยังมีข่าวเช้าว่าไปทำบั๊กติดสะพานลอยอ่ะไอ้พวกนี้แหละโคตรเช้าอ่ะสมัยก่อนอ่ะ โอ้หนักพ่วงหนักพ่วงหนักเบรกไม่ค่อยอยู่ตอนนี้3ล้อมันก็เลยแรงหน่อยนะ พ่วง8x4มันจะแรงกว่า6x2นะครับเพราะว่ามันล้อมันมากเนาะ โอเคครับไปต่อเลย โอ้ย ขับดีๆหน่อยแล้วกันนะความเร็ว อย่ามากแรงนะคุณ โอ้โหรถนี้ใหญ่จริงทุกคนอย่าสวนมานะ อย่าสวนมานะอย่าสวนมานะ ไอ้สวนไม่เท่าไหร่เย้ หลีกหลีกหลีก โอ้รถโยกรถโยกพ่วงใหญ่พ่วงใหญ่รถโยกเลย นี่ถึงแล้วครับต่อไปก็พ่วงต่อไปก็โค้งนะ ไอ้โค้งนี้สิปัญหา นะฮะปัญหาอยู่ที่โค้งครับ จะไปได้ไหม เย้ โค้งแรกมาสู้ โค้งแรกไหวไหมโค้งแรกไหวไหมต้องไหวต้องไหว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตีเข้าเลนเพื่อนนิดนึง มาแล้วก็เลี้ยวเลย ตีกว้างๆนะฮะ รถเรามันใหญ่ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ โอเคพ้นพ้นพ้นโอเคผ่าน ไปต่อเลย เป็นพ่วงที่ผมรู้สึกว่าไม่มีปัญหาเลยในการขน พ่วงไอ้ที่ล้อมากๆเวลา ขับไปอ่ะอาการสายมันจะน้อยทุกคนเพราะพ่วงมันกระจายน้ำหนักอะไรมาก อย่างเช่นถ้าพ่วงไอ้200พวกเนี้ยมันไม่กระจายน้ำหนัก มันก็ดีดดีดแล้วรถข้างหน้ามันก็แบบ เนี่ยปันเนี้ยปันเนี้ยปันเนี้ย <laughs> นะฮะ สวยจริงๆ ทุกคนตอนนี้ครับฝนตกนะฮะถนนน่าจะลื่นนะครับต้องใช้ความระวังในการขับนะ แล้วหัวแดงพ่วงแดงด้วยมันช่างประจวบเหมาะอะไรพันนี้ <laughs> ขออนุญาตนะขออนุญาตใช้ความเร็วนะ ลื่นลื่นลื่น ไม่ไหวต้องตรง เฮ้ไฟฉุกเฉินมันอยู่ไหนแล้ววะ นี่ ถ้าเปิดไฟฉุกเฉินด้วยมันจะเท่กว่านี้ <laughs> นะครับ โอ้ยอย่าไต่ขอบอย่าไต่ขอบ เริ่มไปทีเอ้ยคนขับอีง่วงอีหลับแล้วทุกคนเฮ้ยคนขับจะหลับแล้วเราต้องรีบขนแล้วครับทุกคนคนขับจะหลับแล้วตอนนี้ลืมผมลืมนอน พวกนี้นะต้องระวังนะฮะเพราะว่ามีรถหลายคันแล้วชอบพุ่ง barrier ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันหักเลยนะ เฮ้ยอย่าหลับก่อนนะกูไม่วิ่งนะ เดี๋ยวต้องจอดแวะนอนสักนิดหนึ่งนะ แต่ตอนเย็นๆแล้วฝนตกในเกมเนี่ยสวยมากนะทุกคน เดี๋ยวต้องหาจุดนอนก่อนนะฮะสาว่าหน้าถ้ำมันจะมีจุดนอนอยู่นะ สาว่าอีกแล้วคนใต้แน่นอนเลย ขับเบาๆนะ ส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วเด็กเด็กไม่ชอบหรอกคลิปรีวิวอะไรอ่ะคลิปแบบ ไอสอนนะคลิปสอนนะใครก็สอนได้คลิปขนต่างหากเขาชอบกันและความ adventure และความมืออาชีพของคนขับนะฮะ มืออาชีพไหมก็เลยครับคว่ำกี่รอบแล้ว นะฮะ <coughs> แต่พ่วงมันหนักครับชอบที่พ่วงมันหนักอะเวลาพ่วงหนักมันก็จะแบบไม่ค่อย ลื่นนะฮะ มันก็จะขับบังคับง่ายหน่อย อินเดีย คนอินเดียคนต่างชาติมาเลยเยอะนะของเรา หลีกหน่อยพี่ใหญ่มา เดี๋ยวผมขอแวะนอนก่อนนะทุกคน ไม่ไหวคนขับจะหลับแล้ว นอนสัก1 ชั่วโมงพอ โอเคสลีปเอามืดเลยหลับปุ๊บมืดเลย <laughs> โคตาย <laughs> เดี๋ยวไปต่อนะฮะ เดี๋ยวขึ้นขวาครับขออนุญาตขึ้นขวาครับ อย่าให้ใครมาเบียดนะฮะ แบบมืดๆก็แบบเสียวดีนะ <laughs> เสียวอีโดนปล้น ผมไม่เคยมา Airolo ตอนมืดๆเลยทุกคนจริงๆผมมาแต่ตอนสว่าง Trembola เคยมาตอนมืดนะฮะส่วน Airolo ไม่เคยมาตอนมืดเลย โอ้บรรยากาศอย่างนี้นี่เอง <laughs> น่าดูกันเลย เนี่ยเสียงนกฮูกเสียงกบนะ ยิ่งตอนนั้นผมไปทูบินเกนน่ะมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นผมไปทูบินเกนกลางคืนน่ะ เฮ้ยเครียด <laughs> ถนนก็เกินบางทีอ่ะ ไม่เป็นมิตรกับพ่วงกูเลย ไม่ได้บ่นนะแต่ว่า ฝากหน่อย อุโมงค์รอดได้ไหมรอดได้ไหมอย่าติดอุโมงค์แค่นั้นแหละ รถก็อุตส่าห์ไปผมเอารถคันนี้จากสตุตการ์ดเลยนะ เอามาช่วยราชการที่เมือง Trembola นะครับช่วยราชการวะโอ้โหแรง นะฮะ อนาคตผมเป็นแล้วผมเป็นระบบคนขับอ่ะมันก็เหมือนกับ truck กับ bus อะนะ จริงๆระบบคนขับดีมากนะ ผมมีรถหลายคันไง เริ่มแล้วติดเดี๋ยวถอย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  ผมมีรถหลายคันนะแต่ว่าอยากให้รถทุกคันได้วิ่งงานพร้อมกันอ่ะก็ต้องแบบต้องมีคนขับอ่ะนะ ผมน่าจะส่ง RT Legend 997 994 พวก RT Legend อ่ะ4คันที่ผมซื้อมาต้องส่งไปวิ่งให้หมดนะ แล้ววิ่งงานไกลๆนะงานใกล้ๆผมไม่วิ่งนะ แล้วแบบมันจะได้ตังค์เยอะอ่ะคุณ ได้รอบนึงก่อนเอ้าถ้าให้วิ่งรอบใหญ่เลยสัก4 ชั่วโมงประมาณ 20,000 ก็ได้รถละ1คันอ่ะทุกคนคิดดู ดีจะตายแล้วก็เอามาโปะเรื่อยๆเอามาจ้างเรื่อยๆจ้างคนขับเพิ่มขับซื้อรถเพิ่มมันก็วิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รวยเองทุกคนจริงๆนี่คือเคล็ดลับการหาเงินเลย ในบัสกับทรัคนะวงเล็บ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเดี๋ยว จะติดไหมวะ ชิสะพานนี้กูลืมคิด เฮ้ยลืมคิดว่ะ แม่เจ้ากูลืมคิดถึงสะพานนี้ติดไหมอะ ยังติดไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรถมาได้ โอ้โห กูไม่ติดด้วยไอ้ยาสุดยอดไปเลย เกมนี้ยังน่ารักกับผมอยู่นะเอ้ยระวังโค้งระวังโค้ง ครับต่อไปก็เลี้ยวขวานะฮะ นี่เขาจะตีวงครับ เปิดแล้วเปิด นั่นไงไอเราก็ตีวงพลาดด้วย โอเคไป เข้าไปเลยเข้าไปส่งงานส่งงานส่งงาน ไม่ส่งงานไม่มีตังค์ครับ ออโต้จอดก่อนนะฮะออโต้จอด โอเคครับงานนี้นะฮะ ผมโดนหักเยอะเลย <laughs> จาก 1,300 นะเหลือ800นะครับแต่เรือผมดูโฆษณาได้นะครับนะ อุ้ยครับใครชอบคลิปการขนไซโลอุตสาหกรรมนะคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสำหรับนี้ครับปิดเครื่องก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับเราเรียนกันน้อง
ของดีทักษิณทินใต้มีมากมายหญิงชายเชิญชิม ลองก้องเมืองนาราขึ้นชื่อลือชารสหวานเนื้อนิ่มปัตตานีมีบูดูชาติร้อยจังหูเมื่อได้ลองลิ้มกล้วยหินน่ากินจังอย่าลาแดนดอกดังและเมืองมากรอยยิ้ม